ไซส์ใหญ่เอาเลยครับ ลอกลั่นครับลอกลั่น ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนรักนักตกปลาครับ วันนี้ก็ วันหยุดครับ เลยออกมาหาตกปลาเล่นครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยครับไปหาตกแต่สปิวชิงหลิวตามบ่อครับ เดี๋ยวมันจะลืมหมายธรรมชาติครับก็เลย ลองมานั่งเล่นดูครับวันนี้มาหาตกปลานิลเล็กเล่นนะครับ หมายนี่ครับหมาย หนองเสือครับแถวหนองเสือคลอง7นะครับหมายฟรีครับหมายธรรมชาติครับ บ่อก็กว้างใหญ่ดีครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดไปชั่วโมงกว่าแล้วครับ ก็ได้มา 4-5 แต้มแล้วครับ ปลานิล2แต้มหมอตะกับแล้วก็ปลา สร้อยเล็กนะครับ ปลาก็กินดีครับมันก็ลากอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่ามันติดตอผมเลยไม่ได้อีกตัวหนึ่งลากแรงครับบ่อนี้ ครับผมวันนี้มาก็มาเจอนี่ครับมาเจอน้าช่องมือเก่าฟิชชิ่งครับ มาก็ไม่ได้นัดกันมาหรอกครับมาก็มาเจอกันพอดี เดี๋ยว พาเดินไปดูนะครับ เดี๋ยวนู่นไหนครับสายๆเดี๋ยวพาไปเดินไปดูนะเขาครับว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่า หมายนี้ก็บรรยากาศดีครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศดู นะครับบรรยากาศหมาย โล่งดีครับ หมายธรรมชาติหมายฟรีครับ นี่ก็สะอาดสะอ้านดีครับนานาที่มาเขาก็ทำความสะอาดดีครับ วันนี้ก็ลง7 คันครับ ไม่ได้ตกหน้าดินมาหลายเดือน ครับผม นี่ครับบรรยากาศสวยๆครับ น้ามือเก่าฟิชชิ่งก็อยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ห่างกันครับ ห่าง เป็นระยะห่างครับ นี่ก็ยังโล่งเลย หมายสวยครับ มันร้อนครับผมก็เลยนี่แหละครับเต็นท์ผม ครับรอชมผลงานครับว่าจะได้ไซส์ใหญ่ไซส์เบิ้มไหมครับวันนี้ โอ้น้าๆท่านไหนจะมาเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับลิงก์พิกัดหมาย มาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับเพราะหมายธรรมชาติทุกวันนี้ก็โดนปิดไปเยอะครับ เช่นหมายแม่น้ำเจ้าพระยาครับหมายฟรีก็โดนปิดไปเยอะครับเนื่องจาก นักตกปลาไปทิ้งขยะเลยครับ ครับผม รอชมผลงานดูครับ นะครับเอาแล้ว ไม่ติดครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาฟอสเลยครับ อันนี้นะครับ ไซส์สวยๆอยู่ครับ ฝ่ามือ วันนี้ใช้อุปกรณ์ก็ค่อนข้างใหญ่หน่อยครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงคลองนะครับตะกั่วไม่ได้ซื้อไว้ ใช้ตะกั่วลูกใหญ่ครับอันนี้ ไซส์สวยอยู่ครับอันนี้ก็แต้มที่3นะครับปลานิล ครับ สวยงามครับผม มาอีกแต้มแล้วครับกดถ่ายไม่ทันครับ ไซส์ก็โอเคอยู่ครับสวยๆอยู่ เสียดายมากเลย กดถ่ายให้ดูไม่ทัน ครับผม นี่ก็แต้มที่4ที่5แล้วครับปลานิล ไซส์กำลังสวยครับไซส์นี้ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม ไซส์นี้ครับ ปลาอะไรนะ บ้านผมเรียกปลาอีไทยอันนี้ <laughs> ตัวเล็กๆเนี่ยปลาขาวเล็ก ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับเที่ยงกว่าแล้ว ปลาก็มาเรื่อยๆอยู่ครับแต่มันตัว ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไซส์โลยังไม่เข้าเลยครับ ไม่รู้มันจะเข้าตอนไหนไซส์ใหญ่ๆ ครับผม เอาแล้วครับ ไซส์ใหญ่เอาแล้วครับ ลอกลั่นครับลอกลั่น ครับ กำลังเข้าครับช่วงนี้ ปลามันหิวข้าวแล้วครับเที่ยงแล้ว ไซส์สวยอยู่ครับฝ่ามืออยู่ครับ สวยงามครับผม รอไซโลครับเข้าหรือเปล่าวันนี้ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
เอาดูเทศเลย
โอ้บัวน้อยบันไดครับ เขามีไส้ ต้องลากเร็วๆครับ ข้างล่างมีตอครับต้องลากเร็วๆหน่อย
งัดให้ลอย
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 ป่าน้อย โอ้บุติดครับ ป่าขวาง ไม่ติดครับผม สงสัยจะเป็นปลาเล็ก มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
ค่าเช่ารถก็
โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
เช่าเราเดือนละ13,000
ตัวนี้มีไซส์ครับผม
เอาละ
ไซส์จะติดโอ้มีไซส์ครับ น่าจะติดตัวมันครับ
น่าจะมีตัวเนาะ โอ้เขาอัดวิดีโอ
น่าจะเกี่ยวตัวมันด้วยครับเลยช้า โอ้ติดหรือเปล่าวะ มาติดอยู่ใกล้ๆนี่เหรอ
กล้องน้ำมันบ่เข้ากล้อง
หลุดแล้ว ติดครับมันติดอยู่ใกล้ๆ ตรงใกล้ๆมันมีต้นไม้ครับมีต้นไม้ตายอยู่ข้างล่างครับ
เราได้ค่าส่งได้ไหม
ครับผมรอชมต่อไปครับ ครับพี่ๆน้าๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2แล้วครับ ปลาก็เริ่มจะกินระแวงแล้วครับมันตอดเบาๆแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวก็ว่าจะลองใช้เบ็ดเบอร์ 0.5 ดูครับใช้แค่ดวงเดียวก็พอครับ เพราะว่าใต้น้ำมัน มีอุปสรรคเยอะครับ เหมือนเราลากเข้ามาลากปลาเข้ามาใกล้ๆแล้วมันจะติดใต้น้ำครับ ครับผมเดี๋ยวรอชมดูครับเดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดแล้วครับ เบอร์ 0.5 ครับ ครับพี่ๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2กว่าแล้วครับก็ได้เปลี่ยนเบ็ดเบอร์ 0.5 ลงไปครับใช้ตัวเดียวพอครับช่วงนี้ เวลาปลามันกินเบ็ดแล้วมันเอาขึ้นไม่ค่อยได้ครับเหมือนใต้น้ำมันมีรากไม้ใหญ่เยอะครับ เมื่อเช้าก็ ปลากินก็ติดแต่กิ่งไม้ครับ ลองดูครับใช้ 0.5 ตัวเดียวมันจะ ได้ตัวหรือเปล่าครับ แต่เมื่อเช้านี้กินดีอยู่ครับ ครับผมรอชมผลงานต่อไปครับ สวัสดีครับนภร ป้าตู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ตายสิเนี่ย
ใช่แล้วครับ
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ของช่องนั้นโดนด้วยนะครับ ก็ ช่องนั้นโดนก็คือทิดฮวก ฟิชชิ่งเนาะ
ครับผม
ก็ ผมมาเจอน้าดนที่หมายบ่อดินวันนี้ไม่ได้นัดหมายกันเลยนะครับ มาเจอโดยที่
<laughs>
ไม่ได้นัดอะเจอกันเอง
ครับผม
<laughs> ก็ถือว่า โอเคฮะเป็นนิมิตหมายที่ดีไม่ได้เจอนะโดนนานแล้วบนคิดหาคิดถึงเหมือนกัน
ครับ ครับผม
แล้วก็วันนี้ปานีผมไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้เดินไปดูนะโดนโอ้โหเป็น10แล้วมั้ง
ได้ 4-5 ตัวอยู่ครับแต่ตัวไม่
โอ้ ของผมนี่มันบ่อปลาสร้อยบอกไม่รู้นะ
ครับผม
<laughs> มีแต่ปลาสร้อยไซส์ไม่ใหญ่ครับก็ได้ตะเพียนมาแต้มหนึ่งก็โอเคฮะประมาณสัก4-5
อ๋อ
นิ้ว
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นปลาหมอสกัดปลาสร้อยครับประมาณนั้น ก็อีกสักพักแล้วครับผม สู้ไม่ไหว
ครับ
เงียบจริงๆเป็นบางวันน่ะเนาะ
ครับ
ตกปลาไม่มีอะไรแน่นอนจริง ก็ฝากช่องมือเก่าฟิชชิ่งไปด้วยนะครับผม
ครับผม พี่ๆนานาที่เข้ามารับชมก็ฝากเข้าไปรับชมช่องนพรนะครับ ช่อง อะไรนะมือเก่าฟิชชิ่ง
มือเก่าฟิชชิ่งครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมช่องณดลนะฮะ
ครับ
ณดลก็ช่วงนี้ห่างหายคลิปไปนานเลยนะครับ เป็นถึงเดือนยังเนี่ย
เดือนแล้วครับ เดือนกว่าแล้วครับ
เป็นเดือนแล้วนะฮะก็ฝากช่องณดลนะฮะทิดฮวกฟิชชิ่งด้วยนะครับผม รอติดตามช่องณดลนะฮะเดี๋ยวเจอไซส์นางฟ้าแน่นอนวันนี้
ครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับพี่ๆนานาครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลา4 โมงกว่าแล้วครับ ปลาก็เริ่มเงียบครับ มันกินแต่ตอนเช้าๆอะครับ บ่ายๆมาก็เงียบครับ เดี๋ยวพาไปดูผลงานปลารวมวันนี้ครับ ครับ มาดูผลงานปลารวมวันนี้ครับ นี่ครับ ได้5-6 แต้มครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ครับผม สำหรับหมายคลอง7หนองเสือครับ นี่ครับ ครับพี่ๆนานาถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดติดตามให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องทิดฮวกฟิชชิ่งครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ